สวัสดีครับนะฮะก็มาพบกับอาจารย์อั๋นพาเทรดอีกเช่นเคยนะฮะทุกอาทิตย์นะครับ ก็มีบางอาทิตย์ที่ขาดหายไป <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ โอ้ยบางอาทิตย์ก็เหนื่อยนะครับ บางอาทิตย์ก็ไม่เหนื่อยก็ค่อยว่ากันนะฮะโอ้โห อาทิตย์เมื่อกี้นะฮะขอบอก โดนหนักมากนะฮะแล้วก็พอมาวัน พฤหัสศุกร์สุดท้ายใช่ไหม Nonfarm มา โอ้โหเจ็บปวดมากนะฮะ มันย่อเกินนะฮะย่อเกินนะฮะแต่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับ แต่อะไรนะ สังเกตดูตัวนี้เป็นเส้นเก่าของอาทิตย์ที่แล้วนะฮะสังเกตดูมันย่อมาถึงจุดนี้ใน H4 H4 โอ้โหลงมาต่ำมาก อาทิตย์เมื่อกี้เปิดตลาดแถวๆนี้ใช่ไหมวันจันทร์ย่อลงมากี่จุด 4,700 จุด โอ้โห ถือว่าปกติอยู่นะฮะ แต่ไม่ต่ำกว่า high นี้เห็นไหมเอ้ย low นี้เห็นไหม ไม่ต่ำกว่า low นี้ แล้วแถม Nonfarm อาทิตย์ตรงนี้แหละ Nonfarm นะฮะวันศุกร์ take ขึ้นมา ทำ high ใหม่ นะทำ high ใหม่ ถือว่าแบบนี้ไม่เสียดาวนะ ไม่เสียดาวนะฮะ เพราะว่ารับจุดนี้เอาอยู่เห็นว่ามันจะมาเสียดาวจุดนี้ใช่ไหมนะเสียดาวจุดนี้ แต่ถ้ามันไม่ผ่านในตัว 175 1857 ขึ้นไปเนี่ย แสดงว่ามันน่าจะเล่นในกรอบแล้ว แต่ทีเนี้ย มันทำ high ใหม่เลยนะฮะ high ใหม่เลยนะ ก็แสดงว่าเฮ้ยมันมีโอกาสขึ้นว่ะ นะ เราเกือบเปลี่ยนเกมแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านในตัวนี้ก็แสดงว่ายังอยู่ในกรอบนะครับ แต่ทีนี้แผน มันไม่ใช่อะสินะ มันทะลุแรงมากเลยนะฮะทะลุแรงมากเลยนะในขอดู day เห็นไหม ทำ low เดิมใช่ไหม low ยังไม่ทะลุนะครับ รับอยู่ แสดงว่า low แนวนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากโอ้อาจารย์อันพลาดมาก นะวันศุกร์ติดธุระทั้งวันเลยไม่ได้เข้าตลาดเลยนะฮะถือว่าพลาดจริงๆ โอ้ถือว่าพลาดจริงนะ ลงมารับแบบ คือมันลงมารับคนตกรถอะ่ะ แล้วเราไม่ได้ขึ้นรถอะ่ะ 5,000 กว่าจุด แต่เล่นได้อยู่นะ เราจะเล่นได้อยู่นี่ครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุด SL จุด SL นะฮะ ใช้จุดนี้จุด SL นะฮะ เดี๋ยวมาดูอาทิตย์หน้ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เรายังมีโอกาสเล่นได้อยู่ถึงจุดนี้นะฮะ จากจุดนี้ลงมาก็ประมาณ 2,000 กว่าจุด ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ถือว่ายังได้อยู่ นะเอาเป็นว่ารับอยู่รับอยู่นะครับ 1 2 3 4 ขึ้นตามลำดับเลยยังสวยงามนะฮะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านะฮะ ถ้ามันจะให้สวยจริงๆ มันต้องทะลุตรงนี้เลย นะฮะ ทะลุ 1962 ขึ้นไป นะครับ นี่คือเส้นอาทิตย์ที่แล้วนะฮะเส้นอาทิตย์แล้วโอ้มันมาเหยียบเส้นเหลืองพอดีเลยดูดิ นะนี่ก็ขึ้นมาก็มาเหยียบโอ้ ถือว่ายังสวยงามอยู่นะถือว่ายังขึ้นยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบเส้นเลยนะฮะชุบนานหายหมดแล้วนะฮะใครที่สนใจนะครับว่าอยากตีเส้นยังไงนะฮะเข้ามาเรียนด้วยกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวอาจารย์อั๋นนะครับนะโดยเฉพาะ เข้ามาให้อาจารย์อั๋นดูแลตัวต่อตัวได้นะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะฮะว่าเราจะวิเคราะห์กราฟยังไงเราจะทำ เขาเรียกอะไรล่ะเราจะเริ่มต้นในการเทรดยังไงตั้งแต่0จนถึง100อย่างเงี้ยฮะเราจะอ่านเกมยังไงนะครับให้มันสวยงามนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเทรดเป็นอาชีพได้หรือหารายได้ หลักในการเทรดหรือควบคู่กับเวลางานเนี่ยยังไงก็ตามแต่การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งควรที่จะมีเวลาให้มันมั่งนะครับนะไม่น้อยก็มากแหละในชีวิตประจำวันนะครับ ยิ่งเรามาช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง การได้การเสียเป็นยังไงเนี่ยมันสำคัญมากตรงที่ว่าเฮ้ย การเข้ามาในตลาด forex เนี่ยเราจะได้กับมันยังไงเราจะเสียกับมันยังไงเราต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนที่เราจะตัดสินใจในการลงทุนณจุดนั้นไปนะครับเพราะงั้นจุดนี้ถือว่าสำคัญนะผมว่าจุดนี้ถือว่าสำคัญนะฮะเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะเข้ามาเรียนรู้ก่อน โอเค โอเคเราถือว่าเป็นเส้นนี้เลยถือว่าได้อยู่นะถ้าเราตีเส้นนี้เลยนะฮะไหนขอดูหน่อยโอ้โหดูดิ ปื๊ดลงมานะครับ ผมก็เสียวอยู่เหมือนกัน สรุปอาทิตย์เมื่อกี้ ก็ ทำลายเดิมนะลงมาเกือบสุดแล้วก็ขึ้นไปเลยไปอีกนิดนึงทำไฮเดิมนะฮะตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็น price action ของแท่งแดงแท่งนี้นะมันลงมาแรงใช่ไหมแล้วขึ้นมาแล้วก็ปื๊ดลงมาอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่ากะอ่านเกมผิดนะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับใช้เส้นนี้นะฮะ โอเคตัวนี้ถ้ามันเป็นมันใช่ไหมผมขออนุญาตตี เป็นสีเหลืองแล้วกันเอาง่ายๆนะฮะ โอเคเส้นนี้ เป็นสีเหลืองนะอาทิตย์หน้านะเราจะมาวางเกมเล่นอาทิตย์หน้านะครับนะ นี่เหลืองนี่ เหลืองนี่นะครับ แล้วก็เหลืองนี้นะฮะก็อีก 2,000 จุดตามที่ผมว่าเอ้ย 4,000 เอา คนละแนวรับกันไอ้คนละแนวต้านกันนะครับอ่ะเอาตามนี้พอนะครับมามัน มาวิกจึ๊บ มาจุดนี้ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนเอาให้มันแม่นๆ ตึ๊บตึ๊บนี่ครับ trend line นะฮะ ตัวนี้มันใช่ไหมมันโอเคเอ้ยไม่ใช่ wick ดิ wick อ้าว wick จุดนี้นะครับ โอ้โห สวยอ่ะ wick อ่ะเห็นไหม เอาสวยมากเลยนี่ไงเนี่ยปลายเนี้ยแล้วมันรับจุดเนี้ยพอดีเฮ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ สวยมากอุ้ยผมเจ็บใจจริงๆวันพฤหัสวันศุกร์ผมไม่ว่างอ่ะ เลยไม่ได้เข้าตลาดอ่ะคิดเอาครับ โอ้พลาดมากพลาดมาก โอ้ถ้า วันศุกร์วันพฤหัสผมว่างนะผมมีโอกาสเข้าแน่ว่ามัน take ลงมานะ take ลงมาขนาดนี้ผมมีโอกาสเข้าแน่ว่าผมดูเทรน4อยู่นะฮะ4 H4 เนี่ย H4 ผมดูอยู่ลงมาถึงขนาดเนี้ยเนี่ย ผมโอ้น่าเล่นมากขอบอกน่าเล่นมาก นะครับ โอเค wick ประมาณนี้ใช่ไหม wick ประมาณนี้นะฮะ wick ประมาณนี้ รับอยู่จุดนี้โอ้จุดนี้แข็งแกร่งยอมรับเลยนะเพราะมันเช็คลงมาแล้วก็ยังไม่ผ่านก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะงั้นไอตัว1805จุดเนี้ย support ไว้ได้เลยแข็งแกร่งนะครับถือว่าแข็งแกร่ง นะถ้ามันลงมาอีกก็ไม่น่าผ่านหรือผ่าน ก็ต้องทำใจนะ <laughs> ก็คือต้องให้ตลาดเฉลยอีกอยู่ดีแหละนะฮะอ่ะเอาเป็นว่านะปัจจุบันนี้คือจุดนี้แข็งแกร่งนะครับ1805นะฮะก็ขึ้นไปก็ประมาณ 6,000 กว่าจุด 6,500 จุดนะ ปัจจุบันนะจากเส้นปัจจุบันลงมาถึงตัวนี้ 6,500 จุด ถ้าเราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้น SL หลักเนี่ยทำได้นะครับทำได้นะฮะ โอเค ขออนุญาตซูมอีกนิดนึง ใช้ จุดนี้นะฮะเป็นจุดน่าจะ 2,000 จุดใช่ไหมไม่ถึง 1,000 กว่าจุด จุดนี้เป็นแนวต้านได้อีกนะครับจุดนี้เป็นแนวต้านได้อีก เอาแค่นี้ก่อนมาดู day นะ day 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 อ่ะโอเคตามนั้นแหละนะฮะ day ตัวนี้น่าจะ เล่นได้ไหมน่าจะได้นะน่าจะได้ผมว่า ถือว่าเป็นแนวรับได้อยู่ ในกรณีถ้ามันย่อลงมาอาทิตย์หน้านะฮะ น่าจะรับได้อยู่ <laughs> รับได้ย่องหนึ่งนะพอมันทะลุตัวนี้ขึ้นมาแล้วเอาแล้วไอ้ตัวทะลุเนี่ยจากที่เป็นแนวต้านก็เป็นแนวรับอัตโนมัตินะฮะลาเป็นแนวรับอัตโนมัตินะครับ โอ้โหสวยงาม สวยงามครับ นะ ถ้าเป็น RSI ใน Day ตัวนี้มันก็มุดขึ้นตอนนี้แตะเส้น 55 นะครับ แตะเส้น 55 ส่วน wick ก็นี่ครับ wick อยู่เหนือ 55 แล้วนะฮะ มันก็แตะเส้น 55 ครับอ้าวโอเค อาทิตย์หน้านี่น่ามีลุ้นขึ้นต่ออยู่นะฮะแต่รอจังหวะมันย่อหน่อยก็ดีนะครับหรือว่ามันจะขึ้นยาวเลยก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะฮะ ตัวนี้ระดับ Day นะใช้ตัวนี้รับได้นะครับ เดี๋ยว wick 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 day day เดี๋ยวนะ wick wick จุดนี้อ๋อโอเค Day ตัวนี้ใช้ day รับแล้วใช่ไหม day ต้านอยู่จุดนี้นะครับอ่ะกรอบ day นะแต่ก่อนที่จะขึ้นไปได้ก็ต้องผ่านเส้นมันเส้น wick เส้นมันด้วยนะก่อนจะถึง day นะอันตรายอยู่แถวนี้ผมว่าน่าจะเป็นการเล่น sideway แถวนี้ละเล่นอะไรก็ให้มันอยู่ในกรอบแล้วกันนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแถวแถวนี้ไม่น่าไปไหนก่อนนะถ้ามันไม่ขึ้นหนักจริงๆมันก็ปูด <laughs> ชอบแบบปื๊ดเลยไหมใช่ไหม อ่ะโอเค เดี๋ยว day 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 โอเคมันยังอยู่เหมือน sideway เลยเพราะว่าเส้น EMA มันกระจุกอยู่จุดเดียวกันแต่ว่าถ้ามาดู ตัว H4 H4 ตอนนี้ขึ้นอยู่เหนือ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมอ่านว่าถ้ามันมีแท่งเขียวเหนือเส้นเหลืองแล้วแบบไม่มาคาบเกี่ยวเส้นเหลืองเลยนี่มีโอกาสพุ่งนะผมบอกงี้นะแต่สังเกตดูว่าแท่งเนี้ยมันเหมือนจะทำ doji แท่งแดงตรงกลางเนี้ยแล้วก็ปี๊ดลงมาเห็นไหมยังคาบเกี่ยวเส้นเหลืองแล้วก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดลงมาเลยเห็นปะแต่ทีนี้ เนี่ย เห็นไหม ไอตัว non-farm ของวันศุกร์เมื่อกี้นะปื๊ดขึ้นมาเลยเส้น EMA เลยนะฮะแล้วก็ คือทำอิสระ กับเส้นสีเหลืองจุดนี้เห็นไหมทำอิสระกับเส้นสีเหลืองจุดนี้ผมว่ามีโอกาสไปต่อสูงนะครับ ผมให้น้ำหนักของตัว buy เนี่ยในอาทิตย์หน้าให้น้ำหนัก 60% นะครับก็คือเล่น buy ไปถ้ามันย่อก็สะสม buy ได้โดยที่ใช้ตัวเส้นแดงเป็นจุด SL ได้นะครับหรือจะใช้จุดนี้ก็ได้นะถ้าเรามาดู M15 นะเราจะเห็นว่าแถวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ นะ day H4 เนี่ยเห็นไหม จุดเนี้ยเป็นแนวรับได้นะฮะลงมาปื๊ดเนี่ย ประมาณ 1,500 จุดเนี่ยเป็นแนวรับได้ขึ้นต่อนะครับแต่อาทิตย์หน้าน่าสนใจครับน่าสนใจ น่าเล่นต่อครับนะอาทิตย์หน้าน่าเล่นขึ้นต่อนะครับ เส้นนี้ทำเป็น แนวต้านของ H4 ก็คือ green นะครับ green นะฮะโอเค โอ้โหต้าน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 ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับมาดูเป็นขยักไป M1 นะฮะ H1 H1 รอย่อนะครับ เส้นแดงนี้รับได้นะครับเส้นแดงนี้รับได้ นะฮะลงมาเลยช่างมันลงมาเลย นะฮะ ยิ่งลงมาเยอะยิ่งดีเราจะยิ่งเข้าโอกาสโอกาสในการเข้ายิ่งง่ายนะครับนะ นี่มาดู M15 M15 ก็รอมันลงมาครับแถวหรือมาแตะเส้นเขียวก็ได้นะครับแล้ว buy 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 ขึ้นไปเลยครับเล่นยังไงก็ได้เงินครับนะฮะเชื่ออาจารย์อั๋นแต่ต้องไปวิเคราะห์ ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับอย่าเชื่อ อย่างเดียวนะฮะเชื่ออย่างเดียวเขาเรียกงมงายนะฮะแต่เชื่อแล้วเอามาวิเคราะห์เขาเรียกคนฉลาดนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาบทวิเคราะห์ของอาจารย์อั๋นเนี่ย เข้าไปปรับเข้ากันกับการวิเคราะห์ของตัวเองด้วยนะครับส่วนใครอยากเรียนเป็นอาชีพจริงๆนะฮะให้เข้ามานะฮะทักทายเข้ามาหาอาจารย์อั๋นได้เลยนะครับทักทายเข้ามาหาอาจารย์อั๋นได้เลยนะว่าอาจารย์ครับผมอยากเทรดเป็นอาชีพครับอาจารย์ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ตามนี้ สแกน QR Code มาครับโทรมาคุยกันนะฮะโทรมาคุยกัน นะ โทรมาคุยกันหรือไลน์มาคุยกันก็ได้ครับว่าอยากลงคอร์สเรียนครับอาจารย์อั๋นครับว่างั้นแล้วก็อยากเข้ามาเรียนกับอาจารย์อั๋นเงี้ยได้ครับนะแล้วก็พร้อมนะพร้อมสร้างทีมด้วยนะของอาจารย์อั๋นนี่พร้อมสร้างทีมด้วยนะ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราจะเรียนตั้งแต่0ถึง100นะครับ พื้นฐานการใช้โปรแกรมเทรดนะฮะติดตั้งเครื่องมือเทรดก็คือใครไม่เป็นเข้ามาเรียนได้เข้ามาศึกษาได้ดูแลกันตลอดนะฮะดูแลกันตลอดไม่มีเป็นรายเดือนนะจ่ายครั้งเดียวจบนะฮะแล้วก็เวลาเทรดเราเทรดในจุดกลับตัวหรือเทรดเป็นไส้เทียนได้นะฮะ เยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ทฤษฎีของ มีอยู่2ทฤษฎีนะในการเล่นนะครับก็คือทฤษฎี Dow Theory แล้วก็แนวรับแนวต้านเท่านั้นเองนะครับแล้วใครที่พร้อมที่จะสร้างทีมงานกับอาจารย์อั๋นนะครับเรียนเชิญครับนะฮะคุณสามารถสร้างทีมงานเป็นของตัวเองได้นะฮะแล้วก็เราสามารถแบ่งค่าคอมมิชชั่นจากทีมงานได้ด้วยนะครับนะเข้ามาปรึกษากันครับเริ่มก่อนได้ก่อนนะฮะหรือถ้าใครอยากเริ่มต้นนะครับมาโตไปด้วยกันนะฮะมาอยู่เป็นครอบครัวของอาจารย์อั๋นครับโอเควันนี้ก็ง่ายๆนะฮะ สั้นๆนะโอเคสรุปแผนก็คือย่อ buy ย่อ buy ครับ โอเควันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ